ทุกคนคะสรยจะพามาชมไม้เมล็ดกระถางละ สิบบาท ไม่หรอกเซตละร้อยต้องรับเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งร้อยก็จะมีสิบกระถางเนาะ เป็นไม้เอ่อไม้เขียวค่ะทุกคน ไม้เมล็ดเขียวเนาะลูกค้าสรยทำเองค่ะ อันนี้นับหนึ่งกระถางนะคะ จะให้สรยเลือกให้หรือว่าลูกค้า request มาเลยก็ได้ ไปเพิ่มเพื่อนกันในแอปฟ้านะคะ สาวศรัญญาเหมือนกันเนาะ จะได้ติดต่อมีกล่อง inbox ติดต่อกัน หรือไม่ก็โทรมาค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า ค่ะลูกค้า ถ้าสนใจก็ทักทายมาได้ค่ะ ก็จะจะเอาบอกก่อนว่าเป็นโทนเขียวเนาะทุกคน โทนเขียวแบบนี้ อันนี้นับหนึ่งค่ะ นี่แหละ ในกระถางก็นับหนึ่ง ถ้าใบยาวแบบนี้ สรยก็จะตัดใบออกเนาะ ได้ไปแต่ ต้นนะคะ แบบนี้น่าจะหัว น่าจะลงหัวค่ะทุกคน เขากัดสีมาแล้วนะคะนี่ เห็นไหมกล้องโฟกัสไหมกัดสีมาแล้ว บางต้นก็เม็ดมะยมมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเขียวเลย กระดูกเขียวชัดเลยค่ะ อันนี้ค่ะ สนใจก็ทักทายมาได้ค่ะสรยอทำเองค่ะทุกคน ไม้เมล็ดเพาะเอง แต่ว่าเหลือแต่ไม้เขียวนะทุกคน มาแบ่งปันให้ทุกคนถูกๆ อันนี้แบบ อืม ทรงใบ ทรงใบสวยค่ะทุกคน แบ่งปันให้ถูกๆให้เพื่อนๆไปช่วยเลี้ยงค่ะ มีเยอะด้วยค่ะ ไม้ทำเองไม่แพงค่ะทุกคน ค่าส่งก็เหมาเหมาหกศูนย์นะคะ ถ้าเป็นแบบห่อตุ้ม ล้างรากเสร็จห่อตุ้มทิชชู่อย่างดีค่ะ สองสามวันถึงเนาะ ไม่ต้องห่วง ภาคใต้สามวันถึงค่ะทุกคน ภาคใต้ก็สามวันถึงเนาะ กระบี่นครศรีธรรมราชทุกคน ลูกค้าก็มาอยู่ ไปเพิ่มเพื่อนในแอปฟ้าได้นะคะ สาวศรัญญาค่ะ หรือถ้าจะเพิ่มเพื่อนในแอปเขียวก็ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า ค่ะ เขาจะมีลูกเล็กเด็กแดงในนี้เลย ให้สรยเลือกให้ก็ได้ค่ะ หรือทุกคนจะเลือกเองก็ได้ อันนี้สรยก็จะตัดเลยนะคะ ก็จะไปแต่ ต้น เพราะว่าจะขนส่งยากนิดนึงอะค่ะ ต้องเข้าใจไหมราคาถูกเนาะทุกคน นี่ค่ะ ไม้ทำเองค่ะ โอ้ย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  อันนี้ก้านสีดำค่ะทุกคนดำขับเข้มเลยค่ะ เม็ดมะยมมาแล้ว เม็ดมะยมอย่างชัดเลยค่ะทุกคนใบนี้ใบนี้ค่ะแต่ถ้าไปใบนี้ตัดออกค่ะเพราะว่าเขาจะยาวเกินรังเนาะ ค่ะ แต่ว่าไม่เสียหายนะคะทุกคนบอนแก่แล้วค่ะ น้องแก่แล้วน้องพร้อมจะ เปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ นี่ ทักทายมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้าค่ะ